รู้สึกว่าจะโดนจับได้แล้ว ใช่ไหม โดนไหมเนี่ย ใครวะเนี่ย ขำขำ แล้วหน้าตาเกรียนมาก แล้วนี่คือที่ไหนแล้วเนี่ย
So this is Hong Kong.
อ๋อ ผมออกมาจาก คุกได้แล้ว
People talk of it as an interesting place,
อะไร อีกวะ
filled with mystery, laughs, and excitement,
เกม นี้ผมน่าเบื่อที่สุดก็คือ
they say.
มันข้ามพวก
Not really my scene.
ไซเติลพวกอะไรไม่ได้อย่างเงี้ย ปิดแม่งเลย นี่มันใช่เซฟป่ะเนี่ย ก็ ขอเซฟก่อนแล้วกัน หาวิธีเซฟก่อน โอเคฮะ สวัสดีครับ ก็ครั้งหน้าเราผมจะมาเล่นต่อ ก็สวัสดีกันแค่นี้นะ สวัสดีครับ